สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับจานโอและจานท็อปในรายการ ยิปซีโอสิริกรค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม ทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานของเราก็มาแล้ว ต่อไปนี้ ท่านอาจารย์โอ นี่มือจับพญานาค เดี๋ยวแชร์มา
มือจับอะไร
มือจับพญานาค นี่ไงพญานาคมาตอนทำบุญ กดแชร์ออกไป ช้าจริงๆเลย
อะไรอ่ะ
นี่ดู ใต้พิภพ
ยังไม่ทันแชร์เลยนะ
แชร์แล้วอาจารย์ท็อปแชร์ไปแล้ว นี่ดู อะไรอ่ะฮะช้าทำไม นี่ดู พญานาคบุกโลก
ไหนอ่ะ
นี่ไง อืม พญานาคบุกโลก อืม เนี่ยนะ เนี่ย
โอ
เกล็ดนี่นะ
้
พญานาคบุกโลก
โอ้
อืม นี่เดี๋ยวแชร์ไปหน้าเฟซอาจารย์โอ อาจารย์โอจะได้ไว้ดูก็ร้องโหทั้งคืน กดแชร์ออกไปเซ่ เล่ เล่ นะ <laughs> อ้าว
อะไร
เดี๋ยวดูกันนี้ว่า กำลังจะเข้าไปในเพจยิปซีโอสิริกรเพื่อไปดึงเอา คลิปออกมา อย่าลืมครับ ต้องกดแชร์ออกไปก่อนคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย ท่านก็บุกเบิกรายการมาแล้วหลายสิบปี รายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่ดูดวงแม่นระดับโลก
อืม
นะ ท่านอาจารย์โอว่าไง นะ
ขอแชร์ก่อนค่ะ
ท่านอาจารย์โอบอกขอแชร์ก่อนนะท่านอาจารย์โอไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะแทรก นะ
เริ่มเริ่มรำคาญอาจารย์ท็อปแล้วเนี่ย
ท่านอาจารย์โอ
อะไรของท็อปเนี่ยฮะ
อาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
พูดอะไรก็ขำอยู่คนเดียว
ท่านอาจารย์โอไม่เข้าใจหรอกว่ามีคนมาถาม นะวิญญาณไม่คล้องร่างก็ไม่ได้เกิดสิครับ เด็กออกมากลายเป็นศพแต่แรกเกิด แรกเกิด
แล้วทำไมไม่ตอบเขาไปล่ะ
ไม่ตอบแล้วครับนะว่าเขาปัญญาอ่อน เลยตอบลำบาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคือคนมาถามแบบนี้คือไม่มีกระใจที่จะทำอะไรแล้วไง นะหมดแล้ว โลกนี้ นะ มาแล้วครับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน นะ
เขาเคยถามอะไรทำนองเนี้ย มาแล้วอะ
เจอนะ
ถามอะไรคำถามที่มันเหมือนกับว่ายากๆอะ
ดีครับผมชอบครับยากๆผม
พอพอตอบไป เขาก็หน้าหงายทุกครั้งอะ
อืม
แล้วอาจารย์ท๊อปจะตอบตอบได้ดีแล้วไม่ใช่เหรอเขาส่งหัวใจเลยอะ
เมตตามหานิยม
อาจารย์โอ้นี่บางทีก็ดุนะคะ ถ้ามันไม่เข้าท่านะ แล้วมันเรื่องอะไรต้องเอาคำถามยากๆมาถามเราอยู่เรื่อยเลย
ยิ่งถามผมยากๆผมก็ตอบให้ตอบไปไปมาๆก็ไม่มีอะไรหรอกโลกมนุษย์เนี่ยนะเราเกิดมาถ้าเราไม่มีกรรมเราก็ไม่ได้เกิดโชคดีว่าเรามีกรรมอยู่ ได้มีกรรมเกิดเป็นคนก็ได้สร้างบารมีนะเกิดเป็นสัตว์ก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์
คือโอ้อะไรรู้ป่ะโอ้รู้สึกแย่ตรงที่ว่าทำไมอ่ะมาลองของเงินเหรอ
ไม่ได้ลองเขาไม่ได้ลองเขา
หรืออะไร ทดลองสติปัญญาเราหรือไง
เดี๋ยวจะสั่งนี่ไง อืมเดี๋ยวสักพักก่อน
อาจารย์ท็อปโอนเองเลย
สวัสดีครับ กดแชร์
โอนเองเลย
กดแชร์และแชร์ออกไป
หรือจะให้โอ้ช่วย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กินคนเดียวนะโอ้ไม่กินด้วยนะ
<laughs> แน่จานโอแน่
ทำไมทำไมคะ
เออมา นัดย่างสี่สิบเจ็ด
เอาเร็ว
มีปัญหากับแฟนจะติดต่อกลับมาไหม
อ่ะอันนี้นะอันนี้
ยังไม่ติดต่อกลับมา
เยอะเหลือเกินกลุ่ม
กดแชร์ออกไปเซ่
อ่ะถึงไหนละ นัดย่างสี่สิบเจ็ดมีปัญหากับแฟนเขาจะติดต่อกลับมา
นะสิ
สามวันนี้ยังค่ะ สามวันนี้ยังนะคะ
ผมจะเล่านะว่าคนเราเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะสร้างบารมีให้ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็พอ
อืม แชร์แล้วครับอาร์ตครับ
มาว่ามา
วันเสาร์นี้ผมควรจะไปสอบสัมภาษณ์ งานที่ศาลากลางไหมครับ
ไปสิครับยากขนาดไหนคุณก็ต้องลองไปดู
โอ้ อย่าไปเลย
เฮ้ยถ้าถ้าเป็นท้าวอาจารย์เขาจะให้ไป
เหรอ
เพราะว่าคุณต้องทดสอบตัวเองว่าตัวเองอ่ะพอที่จะมีคำตอบให้กับสิ่งที่ยากไหม ทำไมรู้ไหม คุณน่ะถ้าคุณสอบอะไรก็ตามอ่ะถ้าเขาเรียกไปสอบสัมภาษณ์คุณต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นบททดสอบของคุณอย่างน้อยอ่ะ คุณได้เดินเข้าไปให้เขาให้เขาสอบอ่ะคุณยังได้แนวมาว่าเขาจะถามอะไรถามแนวไหนเออนั่นแหละ
ประสบการณ์ใช่ไหมได้ประสบการณ์
นะผมอ่ะ โดนสอบมาหลายที สอบไม่รู้กี่ที แต่สุดท้ายผ่านไปได้ ผ่านไปได้โดยไม่ต้องคิดอะไร นะ ผมพูดตรงๆเลย
<sighs>
นะ มนุษย์เราอ่ะต้องโดนบททดสอบ
นึกถึงตอนสอบเข้า มหนึ่งอะ ไปไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงเรียนสตรีวิทย์นะ
นะ
คุณครูเขาชมใจดีใจดีครูบอกว่า โอ้เรียบร้อยมากเลยนะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะอะไรเงี้ย ตอบไปก็ตอบได้ทุกข้อเลยนะ คำถามห้าคำถาม
อืม
เสร็จแล้วอะไรรู้ป่ะ ไม่ได้ไปสอบข้อเขียน ก็เลยไม่ได้โรงเรียนสตรีวิทย์ แต่ดันไปติดโรงเรียนสตรีนนท์ใกล้บ้านกว่า สตรีประจำจังหวัดอ่ะ อืม นะคะ ก็
มาแล้วสิบแปด
สอบแล้วถึงเราจะผ่าน ก็เป็นประสบการณ์ถ้าผ่านหรือไม่ผ่านก็ตาม นิกสิบแปดจะติดมหาลัยมช มขค่ะ ม มชหรือ
มขอนแก่นมข
มขค่ะ รัฐศาสตร์รอบพอร์ต ใช่ไหม ติดไหมคะ และแนวงานในอนาคตค่ะ
คือผมดูแค่ว่าเอาเป็นว่าคุณจะสอบผ่านไหม มันยากเหลือเกินมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย
คู่แข่งเยอะ สามวันนี้นะคะ เพราะเราดูแค่สามวัน
มีงานที่กำลังจะมาแรงเร็ว
อะไรคะ
นั่นก็คืองานที่เกี่ยวกับ
แรง
คอมพิวเตอร์ที่จะมาในอนาคตรุนแรง การแข่งขันรุนแรงมาก อืม เชื่อผมดิ ถ้าใครจบเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะ ไม่มีวันตกงาน
ไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตามใช่ไหม
เออ ขอให้เป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
เนี่ยแล้วพวกแต่งภาพอะกราฟิกอะไรพวกนี้ดีมากเลยอะเขาใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ อาจารย์ก็อยากจะทำได้ นิกสิบแปดอาถามไปแล้วนะคะ นิกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาอีกละ
อ๋อเราไม่ดูครับ เราไม่ดูครับ ถ้าถ้าคุณอยากดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาข้างหลังครับ
อ่ะโชว์ไพ่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เราดูเป็นอาชีพครับ ไอ้คำถามแบบว่าไอ้เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือต้องไปดูด้านหลังดูส่วนตัว ผมดูไพ่ให้ดูไพ่มา ผมใช้ไพ่ชุดนี้ดู
อยากดู อยากดูมาดูได้นะคะ ดูด้านหลังนะ
คือมันเป็นไพ่เทพ
คือ
มันไม่ใช่ไพ่ยิปซีอืม
อาจารย์เขาก็จะไม่เอามาตอบเล่นไงนึกออกไหม
อืม เพราะว่า
เรื่องจริงจริงจัง
เพราะว่าคนมีครูอ่ะ เขาก็จะดูแบบมีครูเหมือนว่าคุณไปเรียนอ่ะ คุณเรียนจบปริญญาตรีโทเอก หรือคุณเรียนจบอะไรก็ตามมหกหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณมีคนบอกว่าคุณมาทำงานหน่อยสิ มาทำงานโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ อยู่ไปวันๆเลยไม่
คือทำงานให้เขาฟรีอ่ะ
เออทำงานเปล่าๆไปเลยแบบทำเปล่าๆไปเลยอ่ะนะ
เรียนมาตั้งสูง
เออ เรียนตั้งสูงครับ สมมุติว่าคุณไปเรียนจบเอกเลยอะมา คุณทำงานให้เขาทำทุกวันอะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่ต้องไอ้นี่เลย ไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินเดือนเลยอะคุณจะทำไหมผมถามแค่นี้คุณทำป่ะ คุณทำป่ะคุณนิก นะคุณจะทำป่ะคุณคุณไปเรียนเลยเรียนให้สูงเลย <laughs> สูงเท่าไหร่เรียนไปเลยแล้วคุณทำงานให้เขาแล้วคุณไม่เอาค่าแรงสักวันน่ะ
อืม
คุณทำได้ไหม ถ้าคุณจะถามคำนี้นะเออนะ เพราะอะไรรู้ไหมไพ่เทพอ่ะมันเป็นไพ่พลังจิตครูผมท่านเตือนว่าอะไรรู้ไหม ถ้าคุณ
ถ้าเขาไม่บูชา
ไม่บูชาครูเท่ากับว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติคุณหนึ่งแล้วนะและความรู้ตรงนั้นน่ะคุณไม่ได้มองเห็นหัวของครูบาอาจารย์จำไว้แค่นี้นะง่ายสุดเลยนะถ้าคุณในตอนนี้คุณอายุสิบแปดนะถ้าวันหนึ่งคุณอายุประมาณสัก ยี่สิบห้า สามสิบคุณจบปริญญาไปแล้วอ่ะแล้วมีคนกลับมาถามคุณแบบเนี้ย ไหนเองมีความรู้อะไรมีความรู้รัฐศาสตร์ไหนเองมาทำงานให้ข้าเปล่าๆเนี่ยดิโดยไม่ต้องเอาค่าแรงเลยสักวันหนึ่ง แล้วคุณจะรู้คุณจะเข้าใจ เอาง่ายดีกว่าคุณจบมา
อาจารย์ทบเรียนมาขนาดไหนคะ
เอ่อเรียนมา
ศึกษามาเยอะมากเลยใช่ไหม
เอ่อเรียนมาทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่
และแถมมีความสามารถพิเศษส่วนตัวอีกในการสื่อ
ท่านอาจารย์โอ้นะผู้เป็นประธานนะจะบอกอะไรให้
อืม
ในการสื่อแต่ละครั้งท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานเนี่ยจะมีจิตสัมผัสเวลาจิตสัมผัสเนี่ย
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
นะอ่า
เขาเขาเป็นคนมีจิตสัมผัสนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนพูดจาอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าเวลาดูดวงอ่ะก็ดูจริงจังนะ แล้วมีอะไรดีๆนี่แนะนำให้ได้หมดค่ะ
ผมผมจะบอกนะถ้าใครจะให้ผมมาดูดวงนะเรื่ององค์เทพฟรีๆนะ คุณลองจบปริญญาหรือคุณจบอะไรก็ได้นะแล้วคุณไปทำงานแล้วทุกวันแล้วคุณไม่ต้องเอาค่าแรงนั่นแหละคุณจะเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าเขาเรียกค่าความรู้คุณไม่ต้องเอาเลยนั่นแหละคุณจะเข้าใจความหมายหนึ่ง
คุณหนึ่งค่ะคนเก่าชื่อนิวจะกลับมาไหมคะถ้ากลับช่วงไหนคะดูสามวันค่ะ
คือเอาเป็นว่าจะกลับมาไหมเนี่ย มันก็พอแล้ว
อ่าดูไพ่ยิปซีข้างหน้านี้ดูการงานการเงินความรัก
อืม นี่
โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
ดูดูสามวันนี้นะ
ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม หนึ่ง สามวันนี้ไม่กลับมาผมตอบแค่นี้จบ
คุณฟาง
อืม
ช่วงนี้มีโอกาสท้องไหม
ไม่ดูครับเรื่องท้องข้ามไปเลยครับ
ถามใหม่นะคะคุณฟางนะคะ ถามเรื่องอื่นนะคะแชร์แล้วครับเทนดูความรัก
คือคุณไม่มีสถานะผัวผัวหลวงผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน คบใครโสดหรืออะไรไม่มี
ไม่ใช่ โสดแต่งงานหรือไม่แฟนบอกมา
นะ นะหรือว่าอาจจะเป็นชอบเพศเดียวกันก็ว่ามาตรงๆ
ถ้าถามความรักสั้นๆสองพยางค์ขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
คือ คุณต้องบอกด้วยว่าสถานะว่าเป็น ผัวเก็บผัวแอบผัวน้อยผัวซ่อนหรืออะไร
อ้าว ใช่ใช่ฟางฟางนะคะกับเอ่อ
อ่าโสด
ชื่ออะไรนะเทนโสดนะคะความรัก
ยังไม่มีใครเข้ามาครับสามวันนี้ครับพูดตรงๆ คือถ้าถามความรักอย่างเดียวแล้วพิมพ์ความรักมาผมจะตอบแค่ว่า คุณคุณบอกสถานะผมได้ไหมคุณเป็นเกย์คุณเป็นอะไรคุณต้องบอกสถานะผมด้วย นะฟ้างมีแฟนความรัก
ค่ะฟ้างมีแฟนความรัก
แฟนไม่ดีครับให้ระวังครับนะจะมีเรื่องเอานะครับนะไพ่ใบเนี้ยนะให้ไปสังเกตให้ดีๆว่าเรากำลังโดนอะไรอยู่บอกแค่นี้นะจบ นะ ไปดูเอาเองนะครับนะ ระวังจะทะเลาะกัน
สามวันนี้ระวังนะคะ
อืม
คำระวังคำพูดระวังอารมณ์ระวัง
โดย ใจร้อน
เรื่องกระทบใจนะคะ
นะ นะผมจะเล่าให้ฟังนะคนที่มาบอกให้ผมดูไพ่องค์เทพฟรีองค์เทพเปล่าอะนะถามองค์เทพนะบอกไปเลยเรียนให้จบให้สูงอ่ะผู้ชายครับใช่ คุณชอบผู้ชายเปล่าใช่ถูกต้องใช่ไหมอ่าถูกต้องครับนะ
เกตจะต่อเติมบ้านสัปดาห์หน้าจะทำได้ไหมคะจะได้ทำไหมคะจะได้ทำไหม
มีโอกาสครับสามวันนี้ครับนะ
ค่ะ สามวันเองนะ
นะ
อืม
กดแชร์ออกไปสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เอาประมาณว่าเขาบอกว่าเขาจะต่อเติมบ้านสัปดาห์หน้าแล้วสามวันมันจะเป็นไม่ได้เหรอ
เอาเอาเวลาก็หมดแล้ว
แต่ไพ่มันดีอ่ะไพ่มันดีอ่ะอืม
นะไปแล้วนะครับนะเพราะว่าหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ฟิล
คุณฟิลสิบแปดความรักค่ะคนคุยช่วงนี้โสด
อะไรวะมีคนคุยช่วงนี้โสด
ก็เขาคุยไปเรื่อยๆไงแต่เขายังไม่เป็นแฟนกับใคร
<laughs> คือ คือผมงงอ่ะ
ฟิลความรักค่ะคนคุยคุยช่วงนี้โสด
เดี๋ยวดูให้แล้วกัน
เออคุยไปเรื่อยๆคุยไปทั่วนะคะ
ไม่ยังไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างนะเออ อ้าวไม่ใช่อ๋อนึกว่าชอบผู้ชายด้วยกันนะ
อ่าคุณฟ้างครอบครัว
เออครอบครัวอันนี้
แล้วกี้ตอบไปยัง
ตอบไปหมดแล้วอันนี้เขาเยอะเขาถามมาสามสี่รอบถามไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่สมผมชอบผู้หญิง
ๆนี่ไงฟางเฉพาะฟางนี่ก็ประมาณประมาณเก้าสิบเก้ารอบแล้วถามไปมาสี่รอบถามขนถามไปเยอะแยะถ้าคุณอยากดูครอบครัวมาดูด้านหลังครับนะ
ความ
เอาละเวลามันก็หมดแล้ว
มีแฟนความรักครอบครัวเออ
เออข้ามไปเลยครับนะเยอะเกิน
เออเริ่มงงแล้วเว้ย
พลอยแฟนยังรักเราอยู่ไหม
พลอยแฟนยังรักเราอยู่ไหมคะ
ผมตอบแค่ว่าดีหรืออืด
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ดีหรืออืด จริงๆอ่ะผมตอบแค่นี้ว่าดีหรืออืดเอาแค่นี้นะ อืดครับคือเขาไม่ได้ตัดสินอะไรเขาไม่ได้ตัดสินอะไรเขาเป็นกลางเขาเฉยๆคุณมีอะไรคุณก็ต้องคุยกับเขาตรงๆนะเจ้ารู้ไหมว่าไอ้รักอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยอย่าไปคิดเอง
ๆแฟน แฟนคนนี้ ถ้าถ้าเอาดีๆคือซื่อสัตย์นะ
ซื่อสัตย์นะ
อืม
นี่
แต่สามวันนี้เท่านั้นนะคะ
เอาหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ใครจะถามอีกไหม